สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้รับภารกิจนะคะ คุณแม่อยากจะกินมะขามเทศ เราก็มา survey หน่อยว่ามันมีมะขามเทศหรือยัง สรุปว่ามีขายนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลย มะขามเทศ โลละ 70 บาทนะคะ ทุกคนค่ะคุณแม่ขนมจีนคือชอบกินมาก อันนี้ขั้นต่ำกี่โลแม่5 โลขั้นต่ำเนาะ อันนี้ 18 โลเหรอ นี่นะคะ ถ้าซื้อยกลังมันก็จะถูกหน่อยทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อ 5 โลก็โล 70 นะ ยกลัง 65 บาท นี่หยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่นะ หน้าตาเขาเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะมะขามเทศนะคะ สวยอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวต้องจัดไปสัก 5 โลให้คุณแม่ละ นี่นะทุกคน ของค่อนข้างที่จะเริ่มเข้าแล้วนะคะมะขามเทศใครสนใจก็มาได้นะ เดี๋ยวขนมจีนจะซื้อ 5 โล พิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมนะคะทุกคนค่ะมาจัดกันได้เนาะใครที่สนใจมะขามเทศก็มาตำกันได้นะจ๊ะให้ดูในตะกร้าหน่อย นี่ในตะกร้าก็สวยเหมือนกันเห็นปะ เห็นปะให้เห็นเนื้อหน่อย นี่นะเห็นปะเห็นปะ อุ้ยเนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อดีเลยแหละทุกคนค่ะใครสนใจนะ ซื้อ 5 โลนะขั้นต่ำ70 บาท ถ้าซื้อยกลังก็ 65 บาท แต่รู้สึกว่าด้านข้างฝั่งนู้นจะมีอีกเดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน ทุกคนค่ะเราก็เดินมาถึงโซนนี้แล้วนะคะโซนนี้เขาเรียกว่าโซนผลไม้ท้ายรถนะคะทุกคนค่ะมีมะขามเทศเหมือนกันดูดิอันนี้เขาแบ่งเป็นถุงไว้ให้นะคะทุกคนค่ะถุงละ100นะสวยเลยสวยเลยแล้วก็ด้านบนน่าจะเป็นเบอร์สวยสุดนะคะ120 บาทแม่แล้วก็ด้านข้างก็มีเหมือนกันนี่ ให้ดูใกล้ๆเห็นปะ โอ้โห สวยสดงดงามที่สุดเมื่อกี้ถามราคามาแล้ว ซื้อ 5 โลตกโลละ100นะคะก็คือ 5 โลขึ้นไปเหลือโลละ100ถ้าซื้อโลเดียวเนี่ย120 บาททุกคนอ่ะ ใครที่เป็นสายมะขามเทศมาจัดกันได้ทุกคนค่ะนี่อุ้ย80 บาทก็มีเห็นไหม นี่นะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ให้ดูเนื้อมะขามเทศนะทุกคน ส่วนตัวขนมจีนไม่เคยกินนะแต่ว่าเมื่อกี้ลองแล้วมันก็จะมีความหวาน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 ฝาดฝาดหน่อยๆนะฮะแต่ว่าแม่ขนมจีนชอบกินมากต้องจัดละ5 โลนะฮะ อ่ะสำหรับใครที่อยากได้เบอร์แบบสวยสุดเบอร์โบสุดนะนี่อันนี้เลยเต็มไม้เต็มมือมากโลละ150 บาทนะฮะทุกคนค่ะดูดิ โอ้โหเนื้อแน่นเวอร์อะใครเป็นสายมะขามเทศมาตำได้นะทุกคนค่ะจึ้งเกิน อ่ะทุกคนค่ะเดินเข้ามาในตลาดผลไม้รวมก็เจอร้านที่ขายมะขามเทศเช่นกันนะคะนี่เบอร์นี้สวยมากเป็นเบอร์จัมโบ้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ นี่นะ นี่เต็มฝักเต็มมือนะคะโลละ120ยกตะกร้าเนาะก็16 โลขึ้นไปนะคะทุกคนค่ะส่วนทางด้านนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์เล็กลงมาหน่อยนะคะอันนี้อยู่ที่70 บาทนะคะฝัก